จิมจิดิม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 จิดิมจิมจิดิมตืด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 พอแล้ว <laughs> ตอนนี้เราอยู่บนเกม The Game About of the Mad Year 2020 นะครับ เป็นเกม 2020 เนาะ เป็นเกมที่แบบ โอ้โห บอกเล่าเรื่องราวของปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ เห็นว่าน่าสนใจดีเลยลองเอาไปจับมาลองเล่นดูกันนะ ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นบ้างนะ ในเกมนี้นะ เราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดฉากมาก็ นึกว่าอยู่ในเกมปลูกผักไม่ใช่นะ <laughs> ออสเตรเลียนะครับโอ้โห เพียงแค่เราเดินข้าม พื้นที่มาเราก็มาถึงออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย ควบคุมลูกศรซ้ายขวาและ spacebar ปกตินะ ไม่มีสอนด้วย <laughs> สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description เลยนะ สามารถลองเปิดเล่นดูได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เล่นบนเบราว์เซอร์เนาะ เฮ้ย <laughs> เพลงเปลี่ยน เพลงเปลี่ยน ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ป่าที่ออสเตรเลียนะ ปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ น้องโคล่านะ โคล่า เอ้ย เราต้องช่วย ฝ่าไฟไปนะครับ ไฟป่านะ ไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ที่ออสเตรเลียนะครับ ถัดจากไฟป่ามาก็เจอโควิดเลยนะ เอ้ย เนี่ยคนช่วงที่คนกักตุนสินค้ากันเนาะ ต่อแถวเข้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่เราไม่ต่อเราก็โดดข้ามมาเลย เอาว่า เจ๊ เท่าไหร่ เอาไม่ต้องจ่ายนะ ฟรี ไป อุ้ย ยิมปิด ยิมปิด นี่ ยิมปิด เอ้ย <coughs> โดนไปแล้วหนึ่ง เอ้ย หน้ากากหลุด แย่แล้ว หน้ากากหลุด เอ้ย ร้านอาหารก็ปิด โอ้ย โรงภาพยนตร์ก็ปิดนะครับ เอาว่า อะไรเนี่ย Google Microsoft ลด 45% Amazon Facebook ลด 21% น่าจะเป็นหุ้นหรือเปล่า Apple ก็ลด 30% นะ เอาละ ควอรันทีน เราต้องกักตัว 14 วันนะครับ เมื่อกี้โดนโควิดไปไง หน้ากากก็หลุด กักตัว กักตัว นอน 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 ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆนะ กักตัว เอาละ อะไรเนี่ย ล็อกดาวน์ เคลียร์ nature <laughs> อ๋อ ใช่ใช่ ช่วงที่ล็อกดาวน์ พวกสัตว์มันก็กลับมา ไอ้นี่เนาะ คึกคักกันเนาะ อันนี้มี oil ด้วยเหรอ ออยศูนย์ <laughs> น้ำมัน น้ำมันไม่บวก Zoom call you are on mute can you see my screen your connection is bad sorry for the background noise can you hear me ได้ยินฉันไหม you are breaking up can you repeat ซ้ำหน่อยไหม stay safe เป็นช่วงที่คนติดต่อกันผ่านทางเขาเรียกว่าอะไรอะโซเชียลเนาะ อ้าวขับฟูด เอาเพลงหาย มา อย่าให้เราต้องใส่เพลงเอง <laughs> โอ้ยโดนอีกแล้ว เดี๋ยวนะมันปล่อยอะไรได้ เอ้า start from checkpoint เดี๋ยวเกม ง่ายๆอย่างนี้ยังตายอีกเหรอ <laughs> อึ๊บ มา TikTok TikTok ช่วง TikTok ฟุ้งฟู มา น้อยจิมาดินทนอนะนอ พอแล้วครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เอ้ย ปัดน้ำท่วม เอ้ยน้ำท่วม ที่ไทยเราก็น้ำท่วมเหมือนกันนะ อึ๊บ การเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับ ใครนะอีกคนลืมชื่อแล้วก็ เป็นอีกคนได้ชัยชนะไปนะครับเย่ ใส่หน้ากากเก็บวัคซีน ช่วงปลายปีนะวัคซีนก็เริ่ม เอาออกมาใช้จริงนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ใช้แล้วนะวัคซีน แต่ว่าหลายๆวัคซีนนะครับยังไม่ผ่านเฟส3นะอย่างซีโนแวคที่เรากำลังเอาเข้าไทยเนี่ยเนาะยังไม่มีเอกสารของงานวิจัยของเฟส3นะครับ เอ้า อ้าว อ่ะก็นะก็คิดว่า2021คงจะดีกว่า <laughs> ดีกว่าก็บ้าแล้ว <laughs> เดี๋ยว ก็อดซิลล่าก็มาเหรอ